ขายาว ขายาวมากนะครับ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ทักทายสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานใน Italy เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนกะขึ้นหาเห็ดเผิ้งหวาน หรือว่าเห็ดเผิ้งหอมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้พอกิโลบ่นะครับผม อ้าว พร้อมแล้วตามไปชมกันเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว ดอกแรกของวันนี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวขุนมาตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม มื้อนี้ลมนะครับผม ลมหนาวนะครับ โอ้โห โอ้ย ท่ากินครับผม อ่ะ บ่เป็นหยังครับ เราเดินต่อเลยครับ สองดอกมันมาหลบใต้โขดหินนะครับ โอ้ น่ารักจังเลย สองสามดอกนะครับ สงสัยคนบ่เห็นนะครับผม โอ้โห บังแสง โอ้โห สวยๆ พี่น้อง ต้องฟ้าวเอานะครับ เพราะว่ามื้อนี้คนมาหลายๆ เพราะว่าเป็นวันศุกร์ พุธ พฤหัสนี้หาไม่ได้นะครับ สองมื้อ มื้อนี้ก็คนก็สิมาหลายนะครับ ครับผม ดอกหนึ่ง โอ้โห ถ้ากินไม่เป็นไร ขูดขาทีหลังนะครับ นึกว่าบ่มีนะครับผม ตรงนี้เป็นที่บ่าวขุนได้ประจำนะครับ นี่มันก็ยังมีครับ บังกิ่งไม้อยู่นะครับ โอ้ย คุณพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งอยู่ข้างบน โอ้โห กำลังออกสวยๆ เลยนะครับ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ผุดพอง โอ้ เสียงถอนมันนะพี่น้อง โอ้โห ไม่มีอะไรมาแตะเลยนะครับ อากาศเย็นนะผม ลมมา เห็ดกะติไร้น้ำหนักนะครับ โอ้ สวยๆอีกหนึ่งดอกนะครับผม เดี๋ยวตอนเช้านี้บ่าวขุนก็สิย่างเร็วแน่นะครับ เพราะว่าต้องไปหาดอกใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวสายๆมาบ่าวขุนก็สิมาย่างวนนะครับ เพื่อสิเอาดอกน้อยๆนะครับผม นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลย มื้อเช้ารถหลายๆนะครับผม แต่เข้าป่ามานี่บ่เห็นผู้ใดเลยนะครับ เพราะว่าป่าที่บ่าวขุนมาย่างนี่เป็นป่าใหญ่นะครับผม ก็สิไปหาที่ไผที่มันนะครับ ผู้ใดเคยชินตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผม บ่าวขุนชินแถวนี้ก็จะหาแถวนี้นะครับ อันนี้หนึ่งดอกนะครับ สวยๆพี่น้อง โอ้โห อีกหนึ่งดอก หลบในรากไม้ ดอกนี้กลางถนนเลยนะครับ โอ้ย เสียดาย ทากมันกินนะครับ โอ้โห แต่ว่าหัวสวยสวย ไม่เป็นไรครับ เดินต่อเลยครับ มาจอบหลายรอบแล้วนะครับผม นี่เพิ่งออกนะครับ ที่ตรงนี้บ่าวขุนมาเอาประจำนะครับผม แต่ก็เพิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวสองดอกก็ถือว่าโอเคนะครับ คุ้มค่าที่ย่างมานะครับผม สวยๆครับดอกนี้ ย่างมาชนพอดีนะครับ ผมกำลังติลงไปข้างล่างนะครับ พอดีมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ บ่าวขุนก็จะไปป่าสองนะครับ เดินมาชนพอดี โอ้โห โชคดีมากๆ นี่ครับเสียดาย ออกสี่ห้าดอกติดกันนะครับนี่ บ่าวขุนก็สิเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เพิ่นก็คงสิเจริญเติบโตมาได้อีก เพราะว่าเห็ดเผิ้งนี่เป็นเห็ดที่ทนนะครับผม ก็นึกว่าไม่ใช่นะครับผม โอ้ เพิ่นก็มาหลบอยู่ดีดีนะครับผม ลักษณะนะครับ ดอกกับใบไม้นะครับผม คล้ายๆกันนะครับ ก็จะแยกยากในจักหน่อยนะครับผม เราต้องสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนสิลงไปป่าสองนะผม เพราะว่าบ่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาป่าสองแล้วบ่าวขุนก็สิกลับมาวนใหม่นะผม คิดว่าดอกน้อยก็คงเหลือหลายนะครับ สังเกตการออกนะผม ถ้าเราบ่สังเกตดีๆนี่เราจะบ่สามารถแนมเห็นเลยนะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ครับใบไม้นะครับผม ถ้าเราบ่สังเกตเนี่ยยากที่จะเห็นนะครับ โห มาหลบอยู่ตรงนี้เองใบไม้ปิดแค่ใบเดียว ถึงป่าสองเรียบร้อยแล้วนะครับบ่าวขุนกำลังขึ้นนะครับผม นี่เป็นถนนนะครับ ถ้าคนสังเกตบ่ดีก็ บ่รู้ว่าเป็นเห็ดนะครับสงสัยโดนเหยียบนะพี่น้อง นี่ครับผม โอ้เสียดาย เน่าแล้วครับ ถือว่าบ่ทันเน่าปานใดแต่ก็ เอาไว้นี่ก่อนนะครับผม ให้เพิ่นแพร่พันธุ์ เดินต่อครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าป่าสองนี่ บ่าวขุนสิได้ พอโลป่ะนะครับ เมื่อกี้บ่าวขุนกำลังสิไปนะครับผม นี่พี่น้อง เห็ดมันอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้ยยังไงจะมาออก ตรงข้าม นี่นะครับถ้าเขาสังเกตบ่ดีก็สิบ่เห็นนะครับผม โอ้โหสวย แต่เพิ่นก็จะเริ่มเหี่ยวเพราะว่าเพิ่นโดนลมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกือบมันเตะเห็ดพี่น้อง เบิดเทเลอร์ไปทั้งข้างบนนะครับผม นี่ครับ โอ้ยเบามากเลย ขายก็อาจจะไม่ได้น้ำหนักนะครับเนี่ย โอเคครับ ไปกันต่อเลย พี่สาวเรามาก่อนแล้วนะผมปลาสองแต่ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิเหลือให้บ่าวขุนบ่นะครับ มาหาตั้งหลายรอบครับ เพิ่งออก หนึ่งดอกนะครับ ตอนนี้บ่าวขุนจะไปเร็วแน่นะเพราะ คนมาหลายนะผม เดี๋ยวขูดขาทีหลังนะครับ กำลังตะมุตะมินะครับ ที่เก้าครับผม ตรงไหนที่เราเคยเอาเขาก็ มาวนนะครับ นั่นมันก็จะได้เร็วกว่าเขาไปยาง แบบว่า บ่รู้ว่ามันออกตรงใดนะครับผม โอ้โห เนี่ยเพิ่นบังกิ่งไม้เล็กๆนะครับ นี่ครับส่วนมากบ่าวขุนสิมา บ่อนเก่านะผม เราก็ยืนสังเกตนะครับ รับรอง 99% นะครับ เจอแท้แน่นอนนะพี่น้อง สองดอกนะครับ โอ้ สงสัยโคตรเซียนยังมาไม่ถึงนะครับตรงนี้ นี่หนึ่งดอก อันนี้เล็กอยู่เดี๋ยวมาเอาวันหลังนะครับ กำลังจะบานนะครับ แต่ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับผม โอ้โห บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ไม่มีทากเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห โชคดีที่เดินมา เพราะว่าตรงนี้ แม่บ้านเพิ่นเคยได้นะผมบ่าวขุนก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับ คุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆ เป็นหมู่อยู่ ปกติจะหลายกว่านี้นะ เจอแล้วหนึ่งดอก มัวแต่บ่นว่าไม่มี ไม่มีเห็ด มาเห็นพี่สาวพอดีนะครับผม เดี๋ยวไปดูพี่สาวก็ได้เยอะหรือเปล่านะ พอดีพี่สาวแกมาก่อนนะครับ มาป่าสองก่อน ดูว่าหมานหรือเปล่า โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตะปูตะปี ใส่เต็มตะกร้าแล้วเมินน่ะ ใส่ตะกร้า
ไม่ตะกร้า เพราะมันมีกลุ่มหนึ่งนะ เดิน
ย่างวน เดี๋ยวไปชม เห็ดพี่สาวว่าได้ถึงกิโลหรือเปล่านะครับ ป่านี่ปกตินี่ขึ้นหลายหลายพี่น้อง โห จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้อง เห็ดบริสุทธิ์ทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ประมาณ 8-9 ขีดนะครับ โอ้ สุดยอดนะ เดี๋ยวบ่าวขุน ฟ้าวไปย่างกัน เดี๋ยวที่ สู้พี่สาวบ่ได้เด้ ว่าแล้ว แถวนี้มันเคยมีนะผม บ่าวขุนก็ย่างมาวนนะครับ ตุมุ ดอกไม่ใหญ่แต่ถือว่าโอเคนะครับ หาดูก่อนว่ามีเพื่อนหรือเปล่า ปกติแถวนี้สิหลายนะครับผม แต่ว่าปีนี้ บ่ค่อยหลายนะครับ ก็จะเปลี่ยน ไปตามกาลเวลานะพี่น้อง เห็นแวบๆครับ ดูว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ก็เป็นที่บ่าวขุนเคยได้นะครับผม เขาก็สิย่างมาวนประมาณนี้แหละครับ นี่พี่น้อง เป็นอยู่ใต้ใบไม้นะครับผม โอ้ คิดว่าจะรอดบ่าวขุนไปได้ อีกดอกนึงข้างบนครับ โอ้ พอดีพอดีเลยนะครับ นี่หนึ่งดอก แต่ว่าดอกนี้ก็ ทาก กินเกือบครึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แป๊บๆข้างล่างหนึ่งดอก โอ้ ดอกนี้เกือบบ่เหลือนะครับ โอ้ เนี่ยเพิ่น กินไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ ก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็จะเอาไป บ่ว่าสิแกงหรือว่าไปเฮ็ดริซอตโต้นะครับซึ่งก็สิหอมครับถ้าประมาณนี้นะครับผม นึกว่าหมดแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ข้างบนเพิ่นก็ มีสองดอกนะครับ นี่ครับถ้ามันหนาวมันลมก็สิ ดอกบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับผม ดอกที่สอง ถ้าเพิ่นมีน้ำเพิ่นก็สิขาใหญ่อวบนะครับ นี่เห็นไหมพี่น้องแตกต่างนะผม ตุมุอยู่นะครับ เดินต่อกันเลยครับ นี่บ่เสียแรงที่บ่าวขุนมา จอบประจำนะผม ครั้งที่4ที่5นะครับนี่เพิ่นยังออกนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เจอของใหญ่ประจำนะครับ เดี๋ยวดอกนี้ขูดขาให้มั้งนะผม โอ้โห เพิ่นกำลังโผล่มานิดหนึ่งนะครับ โอ้โหขายาว ขายาวมากนะครับโอ้โห โอ้โห พี่น้อง เต็มจอแล้วนะครับ ขายาวมาก อันนี้ก็จะตัดแบบว่า บ่ให้มันหมดนะครับผมเดี๋ยว เช่นเคยให้แม่บ้านไปตัดนะครับผม เพราะแม่บ้านเราก็สิขูดขาดีนะครับ เราทำความสะอาดดีดีเอาหอด สกอตไบรท์ถูนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้ คุ้มค่าจริงๆ คุ้มค่าที่เดินมานะครับ เดี๋ยวไปมองเพื่อเพิ่นมีหมู่นะครับ มื้อนี้เป็นวันของพี่สาวนะครับ บ่าวขุนแก ได้แต่ดอกน้อยๆนะครับผม แต่พี่สาวเราได้ดอกนะ เพราะว่าแกวนนะครับ สองดอก นึกว่ามีดอกเดียว อันนี้ก็ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ พี่สาวก็ไปป่าใหม่นะครับ ได้แต่ดอกงามๆบ่าวขุนก็มาขี่เก่านะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ โอ้โหอันนี้ก็โอเคแล้ว พี่สาวก็จะได้ดอกบานๆพอดีนะครับผม แต่ว่าคุณนี่ก็ ตุมๆก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ โอเคนะครับ คล้ายๆมีเส้นนะครับ นี่ ออกตะงาอยู่ดอกเดียว บ่มีหมู่บ่ ตามหาหมู่กันก่อน ดอกเดียวโคโลนะครับ เจอของใหญ่นะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพิ่นหลบอยู่ข้างล่างนะครับผม บ่าวขุนบ่ค่อยย่างลงไปด้านนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นหินนะครับ แต่บ่าวขุนแนมลงมาข้างบนเห็นดอกใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ พี่น้อง โอ้โห ใครจะมาเจอตรงนี้ โอ้โห โอ้โห ใหญ่แท้ครับพี่น้อง ของใหญ่แล้วก็พอดีด้วยนะครับ โอ้โห ดอกนี้ก็ต้องขูดขาละ โอ้ แน่นปึ๊ก สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวมาเบิ่งขาเพิ่นสิใหญ่ขนาดใดนะครับ โอ้โห แนมเข้ามาข้างบนนะครับ แนมลงจากบนเห็นแต่หัวแดงเป็นเล่นอยู่นะครับ โอ้โห ยังไม่แก่นะครับ ถ้ามาอีกมื้อสองมื้อนี่แก่แท้แน่นอนนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าพอดี มาทันพอดีนะครับ ดอกนี้บ่ต่ำกว่า 3 ขีดนะครับผม พอดีบ่าวขุนเห็นคุณลุงมันอยู่ข้างบนนะครับ บ่าวขุนก็เลยย่างลงมาข้างล่าง นี่ของใหญ่นะครับ เจออีกแล้ว <laughs> บ่แม่นขอนใหญ่นะครับผม ของใหญ่นะครับ เพิ่นบังอยู่ตรงขอนไม้นะครับ นี่เราต้องสังเกตดีๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเราบ่สังเกตก็สิบ่เห็นเลยนะครับ โอ้ย เน่าซะเนาะดอกนี่ เน่าหรือเปล่า ไม่มีใครเห็นเลยนะครับ เพิ่นสิหลบๆประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราได้ไหม โอ้ เกือบมาบ่ทัน ไปแกงพอดีครับนี่ โอ้ ของใหญ่ เกือบแก่นะครับ ข้างบนอีกหนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ ในป่านี่คนบ่ค่อยมานะครับผม สงสัยเขาคิดว่ามันบ่ออกนะครับ โอ้โห เนี่ย ถ้ากินด้วย พอดีนะครับผม ถนนทางขึ้นโล่งๆนะครับ บ่มีผู้ใดมาเห็นครับผม โอ้โห นี่ก็เป็นของบ่าวขุนเลยนะ ป่านี่เป็นป่าที่โล่งนะครับ หาเห็ดง่ายนะครับผม โอ้ พอดีเลย มื้อนี้รถมาหลายนะครับผม แต่ว่าก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปป่าไผป่ามันนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นลุงคนหนึ่งนะครับข้างบน แล้วก็มีพี่สาวนะครับ สามคนป่านี่พี่น้อง แต่รถหลายหลาย บ่าวขุนมาใกล้กองขี้ควายนะครับผม กับแม่บ้าน มารอบใดบ่มีผิดหวังนะครับ โอ้โห งวดนี้ออกสองดอกสวยๆ นะครับ กำลังตะปูตะปีพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ครับกองขี้ควาย แสดงว่ายังบ่มีผู้ใดมาย่างแถวนี้นะครับ โอ้ ดอกใหญ่ไม่มีใครเห็นเลย ก็เป็นของบ่าวขุนนะ โห เกิดมันเฒ่าครับพี่น้อง มีคนมาเห็นเพิ่นนะครับ เดินลงมาเจอพอดีนะครับ นี่พี่น้อง ดอกก็บ่ถือว่าใหญ่นะครับ ก็พอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่น้อย หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับการหาเห็ดเผิ้งหอมหรือว่าเห็ดเผิ้งหวานเด้อพี่น้อง นี่ครับ บ่าวขุนก็เอามาโชว์หน่อยนะครับ ถือว่าได้พอสมควรนะผม นี่ของใหญ่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะผม มีหยังก็ติชมเข้ามา บ่าวขุนก็จะได้ปรับปรุงนะครับ อ่ะ มื้อนี้บ่าวขุนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม